ถ้าปล่อยให้เขาล้ำเส้น วันหนึ่งเส้นนั้นจะขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ ถ้าง่ายเกินไป มันอาจจะกลายเป็นความมักง่ายแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ คำว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพัน บางทีเกิดขึ้นกับผู้ชายได้บ่อยกว่าผู้หญิงค่ะ สุดท้ายความสนุกในวันนี้อาจสร้างความทุกข์ในระยะยาวก็ได้นะคะ มันเกิดขึ้นแล้วบ่อยๆ และพี่อ้อยได้ยินเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
สวัสดีค่ะ ทนายนิด้า ศรันยา หวังสุขเจริญค่ะ ในเรื่องของการนอกใจ ถ้าเอาแค่ว่านอกใจ มันยังไม่ได้เป็นความผิดอะไร สมมุติเรามีคู่สมรสอยู่แล้ว คนนี้สวยจังชอบ แอบหลงไหลได้ปลื้มติดตามเขามาตลอดอย่างเงี้ย เป็นชู้ทางใจอย่างเงี้ย กฎหมายไม่มีไปควบคุมที่จะเอาผิด การที่จะผิดจะต้องเป็นเรื่องของการคบชู้สู่ชายแล้วเป็นเรื่องของการร่วมประเวณีกัน แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยกย่อง หญิงชู้หรือชายชู้ เยี่ยงสามีภรรยา พาออกหน้าออกตา พาไปใช้ชีวิตสาธารณะโดยเปิดเผย กฎหมายจะจะเริ่มเข้ามาควบคุม ในคดีเกี่ยวกับเรื่องฟ้องชู้ ฟ้องหย่าเมียน้อยเมียหลวงอันนี้เยอะนะคะ เยอะเยอะมากๆ เป็นชู้ในที่นี้ให้เข้าใจไปเลยนะคะว่าต้องมีการร่วมประเวณีกัน คบชู้สู่ชายกัน ประเด็นต่อมาผู้หญิงชู้คนนั้นน่ะ รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าตัวผู้ชายอ่ะมีภรรยาอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เลยจากที่ทำคดีตัวผู้หญิงมักจะตอบว่าเขาไม่รู้ ซึ่งก็เป็นเรื่องเบสิกมาก ที่พบเจอเกือบทุกคดี ถามว่าแล้วเราจะไปพิสูจน์ยังไงอ่ะไอ้การที่เขารู้หรือไม่รู้มันอยู่ในเนี้ย เราจะทำยังไงที่จะพิสูจน์ได้ ก็จะต้องพิสูจน์จากองค์ประกอบอื่นๆ เช่นว่าผู้หญิงคนนี้เอ่อไปทำตัวลับๆล่อๆ เช่นบางทีจากการที่ไปติดตามไปสังเกตเนี่ยเขาจะคอยนัดเจอกันแบบนี้ หรือเราอาจจะเคยเจอในแชทไลน์ที่สามีคุยกันกับตัวผู้หญิงคนนี้ ว่าแล้ว พี่จะมาหาหนูวันไหนล่ะไม่มีเวลาให้บ้างเลยเออแล้วแฟนพี่ว่าไงหรืออะไรถ้าเขาคุยลักษณะอย่างนี้ต้องรู้อยู่แล้ว หรือเคยทำอยู่บางคดีที่แบบภรรยาหลวงอย่างเงี้ยเคยเอารูป โปรไฟล์ครอบครัวขึ้นพอหญิงชู้มาเห็นก็มาแง่งอนว่าไม่ชอบเลยที่ตัวเมียหลวงมาเอารูปครอบครัวขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นข้อที่เราไปพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามีภรรยาอยู่แล้วหรือมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วไม่ต้องไปถึงขั้นว่าเขานอนอยู่บนเตียงกันหรอกนะไม่จำเป็นต้องถึงขนาดจะจะบนเตียงองค์ประกอบอื่นๆเช่นว่าคิดถึงจังวันนั้นทำไมเธอโทษนะไม่สวมถุงยางอนามัยหรืออย่างนี้ฟังก็เข้าใจแล้วว่ามีสัมพันธ์กันถูกไหม แต่เรายังขาดองค์ประกอบในเรื่องว่า เขาแสดงตนโดยเปิดเผยกับผู้หญิงคนนี้หรือมีภาพที่เขาไปไหนมาไหนด้วยกันหรืออาจจะบางคนก็โชคดีมีเพื่อนมีคนรู้จักมาบอกเธอฉันเห็นสามีเธอกับผู้หญิงคนนี้การพิสูจน์เจตนาเนี่ยคงจะต้องใช้พยานหลักฐานแวดล้อมซึ่งก็ต้องพยายามอยู่เหมือนเหมือนกัน ถ้าเราแต่งงานเราต้องการสร้างครอบครัวนะคะแนะนำว่าทุกคนควรไปจดทะเบียนสมรสต่อให้ไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยโอเคเราอาจจะบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไปหวงกันหรืออะไรก็ตามก็ได้แต่ว่าถ้าเราไปแสดงการหวงกันแล้วมือที่สามยังไม่ไม่แคร์ที่จะยังมายุ่งเกี่ยวกับสามีหรือภรรยาเราคุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องคดีเขาต่อศาลการมีทะเบียนสมรสทำให้คุณเกิดสิทธิ์นำคดีไปยื่นฟ้องต่อศาลว่าคนนี้คือคนของเราและเรามีสิทธิ์ ที่ตามกฎหมายที่จะกันไม่ให้เขามายุ่งกับสามีหรือภรรยาของเรา ศาลก็จะรับพิจารณาให้ทะเบียนสมรสทำให้อนาคตวันข้างหน้าสามีหรือภรรยาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยทะเบียนสมรสเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดสิทธิ์ในการไปเรียกร้องในเรื่องของการที่จะฟ้องชู้เมื่อเรามีทะเบียนสมรสเราสามารถฟ้องหญิงชู้ให้ใช้ค่าทดแทนให้แก่เราได้คือทำให้ฉันต้องเสียใจทำให้ฉันต้องเสียชื่อเสียงทำให้ฉันเป็นซึมเศร้าเสียสุขภาพจิตต่างๆหากสมมุติว่าในขณะที่เราอยู่กินกับเขาจดทะเบียนสมรสเนี่ย เราทำเคยทำงานเป็นแอร์โฮสเตสเคยทำงานเป็นทนายความมีชื่อเสียงมีเงินทองมีอะไรต่างๆแต่พอเรามาสร้างครอบครัวกับเขาเราต้องออกมาเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้แล้ววันเนี้ยพอสามีนอกใจเราต้องมาหย่าขาดกับเขาใครจะอุปการะเลี้ยงดูฉันการฟ้องหย่าคุณทำให้เรายากจนลงขาดไม่ขาดอุปการะเนี่ยเรายังมีสิทธิ์ฟ้องขอให้เขาจ่ายในส่วนนี้ให้กับเราด้วยแต่หากสมมุติว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะนอกจากฟ้องเรียกค่าทดแทนไม่ได้แล้วเลิกลากันก็จนไปอยู่อย่างนั้นแหละก็ไม่มีใครมาจ่ายอะไรให้ได้ก็จะเป็นเช่นนั้นค่ะนี่คือความสำคัญของทะเบียนสมรส หลายๆคนชอบถามว่าหนูจะได้กี่บาท ตัวบทกฎหมายไม่ได้บอกเลยนะว่าจะฟ้องได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน แต่ว่าหลักการคำนวณของพี่เนี่ยในการทำฟ้องเนี่ยพี่ก็จะดูว่าเอ๊ะฝ่ายหญิงจะฟ้องสามี ฝ่ายฝ่ายหญิงแต่งงานกับสามีมาแล้วกี่ปี สร้างครอบครัวกันมาแล้วกี่ปี มีบุตรไหม เราก็จะมาดูสถาบันครอบครัวก่อน การกระทำของเขาคนนี้ทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้รับความเสียหายเดือดร้อนเสียสุขภาพจิตประมาณนี้นี่คือข้อพิจารณา ว่าเคสนี้ควรจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณไหนสามีอาชีพอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ประมาณอย่างเงี้ยเป็นองค์ประกอบคงจะกำหนดตัวเลขแบบเป๊ะๆตายตัวไม่ได้ต้องเป็นเคส by เคสเลยแต่เราจะเรียกบอกว่าแล้วแล้วมีขอบจำกัดไหมว่าเรียกได้เท่าไหร่คุณอยากจะตั้งหนึ่งล้านสองล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านศาลไม่ว่า แต่ว่าคุณพิสูจน์ได้แค่ไหนว่าคุณเหมาะสมที่จะได้ตามจำนวนที่เรียกจริงๆ ในการที่เราจะฟ้องชู้เพื่อเรียกค่าทดแทนเนี่ยโดยหลักของกฎหมายมันฟ้องได้แต่ว่าฟ้องชนะกับฟ้องชนะแล้วได้เงินเนี่ยมันต้องแยกการพิจารณากันมันคนละเรื่องกันฟ้องแล้วชนะหลายๆคนเนี่ยชนะแล้วไม่ได้เงินก็มากเพราะว่าเมื่อชนะนะคะศาลบอกว่าโอเคเราฟ้องเรียกเงินไปหนึ่งล้านบาทพิจารณาแล้วไม่น่าถึงหนึ่งล้านศาลสั่งจ่ายให้ห้าแสนโอเคห้าแสน เสร็จคดีตัวภรรยาน้อยจะต้องเอาเงินห้าแสนมาชำระหนี้ให้กับเราตามคำพิพากษาโดยหลักนะคะแต่ว่า เมื่อครบกำหนดวันที่ศาลสั่งให้ชำระแล้วเขายังไม่ชำระ เราจะต้องไปดูซิว่าเขามีเงินให้ยึดไหมตรวจสอบบัญชีธนาคารเอ๊ะบัญชีธนาคารไม่มีเงินดูซิมีที่ดินไหมมีคอนโดไหมไม่มีอีกมีรถมีอสังหามีสังหาริมทรัพย์อะไรเช่นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ปลอดภาระไหม ไม่มีอีก จบทำอะไรไม่ได้การตรวจสอบเนี่ยตรวจไปเลยถึงสิบปีเกินสิบปีจบคดีขาดอายุความไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วก็สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียว ต้องบอกว่าเมียน้อยหลายๆคนก็ไปเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าถูกหลอกก็ต้องยอมรับว่ามันมีจริงแล้วมันมีอยู่เยอะด้วยผู้ชายบางคนเนี่ยก็อยากได้ผู้หญิงคนนึงแล้วบอกว่าตัวเองโสดไปโกหกหลอกลวงต่างๆสิ่งที่คุ้มครองผู้หญิงที่ไปเป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ยสุจริตเป็นเกราะคุ้มภัย คำนี้ สำคัญในเมื่อถ้าตัวผู้หญิงที่ไปตกไปเป็นบ้านที่สองของคนอื่น โดยที่ตัวเองก็ใช้ชีวิตโดยปกติเลยไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลยเราก็ไปเคยไปเจอพ่อแม่ของสามีพ่อแม่สามีก็รู้ด้วยว่ามีสองบ้านแต่ก็รักลูกชายช่วยปกปิดลูกชายซึ่งมันก็เคยมีอยู่หลายเคสดังนั้นเขาเชื่อโดยสุจริตว่าเขาก็ยังคือบ้านที่หนึ่งดังนั้นพอวันหนึ่งเนี่ยเขามารู้ว่าแท้ที่จริงสาสามีมีภรรยาอยู่แล้วแล้วจดทะเบียนสมรสอยู่แล้วแล้วก็มาฟ้องสิ่งที่จะอ้างต่อศาลเลยสิ่งที่จะ ต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองเลยคือก็ต่อสู้ในเรื่องความสุจริตนั่นแหละนอกเหนือจากนี้เนี่ย เอ่อตัวตัวผู้ชายที่มาหลอกก็อาจจะถูกฟ้องในเรื่องของการที่ไปละเมิดไปโกหกหลอกลวงอะไรเขาด้วยก็ได้ค่ะ ในเรื่องของการฟ้องชู้และเรียกค่าทดแทนเนี่ยนะคะมันจะมีในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสองสามนะคะวรรคแรกๆเนี่ยจะบอกว่า ถ้าใครมาเป็นชู้ต่อต่อสามีหรือภรรยาเรามีสิทธิ์ฟ้องขอให้ใช้ค่าทดแทนเรียกค่าเสียหายต่างๆได้ แต่วรรคสามของมาตราหนึ่งห้าสองสามบอกว่า เว้นแต่ในกรณีที่ อีกฝ่ายหนึ่งยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจในการที่สามีหรือภรรยาของตน มีภรรยาอีกคนหนึ่งในทางพฤตินัยเลย ทั้งเธอและฉันต่างก็เลิกกันเพียงแต่คุณศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานิดนึงว่ายังไงคุณก็มีทะเบียนสมรสที่คาอยู่ถูกต้องไหมคะแต่ว่าพอเขาแต่งงานอยู่กินกันมาเรื่อยๆจนมีบุตรด้วยกันคุณก็ไม่ได้ไปลาวีไม่ได้ไปแสดงการห่วงกันแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วจริงๆฟ้องชู้เนี่ย เอ่ออายุความมันคือหนึ่งปีนับตั้งแต่วันรู้เรื่องถ้าไม่เคยรู้มาก่อนจะห้าปีก็ยังฟ้องได้แต่ถ้ารู้อยู่แล้วแต่แรกเนี่ยคุณต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่รู้การเป็นชู้ ถ้าไม่ฟ้องก็ถือว่าขาดอายุความแต่กรณีแบบเนี้ยนอกจากอาจจะเข้าเรื่องของการขาดอายุความแล้วอาจจะเข้าในลักษณะที่ว่ายินยอมให้สามีมีภรรยาใหม่ก็ได้ก็จะสิ้นสิทธิ์ในการฟ้องเรียกค่าทดแทน ภรรยาหลวงที่ฟ้องร้องภรรยาน้อยเนี่ยในเรื่องของการเป็นชู้เพื่อเรียกค่าทดแทนในขณะเดียวกันตัวเองใช้วิธีเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาด้วยใช้วิธีไปโพสต์ประจานทางโซเชียลด้วยเท่ากับว่าตัวเองเลือกใช้วิธีในการปกป้องเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองสามเส้นทางคือหนึ่งเส้นทางศาล สองเส้นทางโซเชียล สามเส้นทางกระทำร้ายต่อเนื้อตัวร่างกาย เส้นทางทางศาลเนี่ยก็พิจารณาไปแต่การที่ไปประจานเมียน้อยผ่านโซเชียลเมียหลวงอาจจะถูกเขาฟ้องได้ข้อหาก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไปทำร้ายร่างกายก็เป็นความผิดต่อกฎหมายอาญาดังนั้นเมียหลวงก็ต้องรับผลในส่วนตรงนี้ก็คนละเรื่องกันคุณมีสิทธิ์ฟ้องเขาก็คือส่วนหนึ่งแต่คุณไม่มีสิทธิ์โพสต์ประจานคุณไม่มีสิทธิ์โพสต์ทำร้ายเขาก่อให้ภรรยาน้อยเกิดสิทธิ์ในการที่จะฟ้องคุณเหมือนกันเขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเขาเองเหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่อภรรยาหลวงถูกดำเนินคดีแต่ว่าอาจจะสู้ในเรื่องของการบันดาลโทสะศาลก็จะกำหนดโทษที่น้อยลงเบาลงก็ได้แต่ศาลจะรับฟังหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นก็ไม่แนะนำให้ไปใช้วิธีแบบนั้นก็ฝากเอาไว้นะคะในเรื่องของการทำลายสถาบันครอบครัวหากว่าเรารู้อยู่แล้วนะคะที่เราจะเข้าไปสร้างความร้าวฉานก็อยากให้พิจารณาในเรื่องนี้นะคะแล้วก็เราอาจจะถูกฟ้องเพื่อเรียกค่าทดแทนเรียกค่าเสียหายในส่วนต่างๆตรงนี้ได้อย่าไปยุ่งดีกว่า